ค่ะรฐา Channel นะคะ วันนี้รฐาก็จะได้ปลูก นะคะมะละกอนะคะแล้วก็ ว่านหางจระเข้นะคะ แล้วก็แตงไทยนะคะ ทุเรียนนะคะ อันนี้ก็บอนนะคะ บอนเอาไว้แกงส้ม อันนี้ก็ปลูกบริเวณรอบๆนะคะ อันนี้ก็เป็นทุเรียนนะ ต้นทุเรียนนะคะ ไว้สองต้น แล้วก็เป็นตะไคร้ นะคะ แล้วก็มะพร้าวน้ำหอมนะคะ อันนี้ก็เป็นกอเตยนะคะ
อันนี้รฐาก็เพิ่งจะปลูกนะคะ ก็จะเอามาให้ชมเรื่อยๆนะคะ ถ้ายังไงก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ ทุกการรับชมและ เป็นกำลังใจให้รฐานะคะ วันนี้รฐาก็ขอจบคลิปไปเพียงแต่เท่านี้นะคะ โอกาสหน้าจะมานำเสนอคลิปใหม่ๆอีกนะคะ ว่ารฐาจะปลูกอะไรต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ